เมื่อคืนทำมันออกมา
ครับ
มันไหลออกมาใช่ไหม
ใช่
อย่าไปหลงนะ
ไม่ เราก็ดูไปเรื่อยแล้ว เรา ก็ปรุงมัน
ครับ
มีปรุงมันก็ ดูตามเส้นทางนะอย่างที่อาจารย์พูดว่า
อืม
ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อืม
ทุกเรื่องอาจารย์
อืม
มันจะออกมาเองมัน
ถ้าดูมันมาก มันก็จะดึงดูดนะ
ใช่ใช่ก็ไม่พอถึงแล้วนั่นเราก็ ไม่เอา
อืม
ง่วง
อืม
จะนอนแล้ว
แต่มันก็เป็นการที่จะเห็นมันทำงาน
ใช่
ก็พอมาถึงตรงนี้
ครับ
ก็ เมื่อวานน่าได้คุยกันแล้วก็เห็นชี้จุดต่างๆถึงพ้นออกมาจากตรงนั้นนะ
ครับ ครับ
ก็ที่เหลือก็จะต้องเดินต่อไปเดี๋ยวต้องปฏิญาณตน
ครับ
เป็นศิษย์อาจารย์วิทย์แล้วก็เพื่อความไม่ประมาทในธรรมหนึ่ง
ครับอันนี้นี่
ไม่
เมื่อคืนนี้ เอาตัวนี้ย้ำอยู่เสมอ
ไม่ประมาทในธรรม ไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ภายหลัง ให้ถือเป็นสรณะ
ครับ
ไม่ประมาทในตัวเอง
ครับ
พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คำว่าพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเนี่ยจนมันความประมาทเนี่ยมันเป็นออโต้มันเป็นสมบูรณ์ของมันเองมันจะไม่ประมาทไปโดยอัตโนมัติ ตรงนี้แหละสำคัญ เพราะว่ามีลูกศิษย์ผมก็หลายๆคนที่ไปหลงเอาองค์ความรู้
ใช่ใช่
แล้วไม่ต้องไปสอนต่อหรอก
ใช่
จะเอาอะไรไปสอนต่อถ้าไปหลงเอาตัวนี้หลงไม่กลับ ความรู้มันจะหลงรู้เขาเรียกว่าหลงธาตุหลงมโนธาตุไอ้ความรู้ทั้งหลายมันจะเข้ามาครอบงำเราหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
อวิชชาแทนที่อวิชชาจะแตกดับไปจะปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณคือหลุดพ้นออกจากอาสวะ ทั้งหมด กลับไปหลงรู้พอหลงรู้มันอยากบอกอยากสอนคนในตรงเนี้ย มันจะมาออกมา ยิ่งยุคนี้ยิ่งเป็นโลกของโซเชียล ออกมาอวดอ้างสรรพคุณความจำทั้งนั้น นะฮะ
แต่มันยังไม่เห็นนะอาจารย์
อืม
นี่มันรู้สึกมันจะ
อืม
มันวิ่งไปตรง มันดูแล้วมันวิ่งไปถึงนู่นน่ะที่อาจารย์พูดตัวสุดท้ายมาเลยแต่ก็ตาอะไร
อืม อืมนั่นแหละ มันต้องอาศัยประสบการณ์การเห็น
แต่ก็ไม่ได้ประมาทมันนะ
ครับ
ก็ เหมือนกับเขาเรียกอะไรการทวนหรือเปล่าอาจารย์
มันจะทวนของมันเองที่ผมบอกว่าพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพอมันจะทวนของมันเองรอบมันจะเกิดขึ้นเองรอบของญาณ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ บางที ตื่นขึ้นมา 4 ทุ่ม
อืม
เข้าห้องน้ำ ตอนแรกก็เฉยห้องน้ำ เอาพอกลับเข้านอนเอามาเริ่มทวน
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อย่าไปหลงมัน
ครับ ไม่
ต้องอย่าไปหลงไอ้ความรู้ตรงนี้มันจะกลายเป็นพุทธจำแรงหมดเลย
ไม่
ทุกคนน่ะหลายๆคนลูกศิษย์ผมเนี่ยพอมาเห็นสภาวะ รู้แต่ไปหลงตัวมโนนี่ไงมโนเนี่ยมันจะเก่งอยู่มันจะดึงไว้หมดเลย
เออ ใช่ใช่ มโนผมก็เห็นมันนะ แต่ไม่เป็น
ผมดึง ดีแล้วคือไม่ประมาท ถ้ามันฮุบกลับแล้วเรียบร้อยเลยองค์ความรู้จะมาครอบเราหมดเลย
ครับ
แล้วองค์ความรู้มาครอบเนี่ยถามว่า มันดีไหมมันไม่ดีมันหลงกลับไปเหมือนเดิมอะไปหลงแทนที่จะเห็นความจริงเห็นพุทธะแล้วก็ทำลายส่วนอาสวะนี่ไปหลงเอามโนวิญญาณกลับไปเหมือนเดิมไปหลงเอาองค์ความรู้
ครับ ที่จริงตัวมโนมันก็ไม่มีอะไรอาจารย์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่ถ้าเรามันมีนะกำลังมันสูง
ถ้า ใช่ใช่
ถ้าเรายัง ผมนึกบอกผมสกัดดาวรุ่งตรงเนี้ยสกัดเพื่ออะไรเพราะมโนเนี่ย มันอาศัยสัญญา
อ่า
แต่มันอาศัยสัญญาแล้วมันฉลาด มันต้องตามสัญญามันถึงจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่หายไปมันหมดไม่หมดเชื้อตัวนี้ไปเนี่ยยังไงก็หลง สัญญาก็คือมันหลงความรู้อะ
ครับครับใช่ใช่
เรื่องไหมถ้ามันไม่มีสัญญาภาษามันเกิดขึ้นไม่ได้ นึกออกไหมฮะพอสัญญากลับมาครอบมันเนี่ย ขังมันไว้เหมือนเดิมเลยมันก็เก่งมันก็หลงความรู้ความรู้จะครอบมันหมดเลย มันกลายเป็นรู้ไปหมดอะเข้าใจไปหมดอาจารย์วิทย์พูดอะไรเข้าใจไปหมด
ครับ
เห็นรู้ไปหมดแต่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แทนที่มันจะเอ้า เข้าใจอะไรอะ
อืม
ไม่มีอะไรให้เข้าใจหรอกก็เข้าใจแค่ชีวิตเนี่ยไม่ใช่เข้าใจสิ่งที่ผมปรุงแต่ง
ไม่มี <laughs>
หลงตรงเนี้ย
เลยกลับมาดู นี่มัน
ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยมันมาหลงมาตรงนี้มันไม่กลับไปดูตัวเองหรอกมันเลยประมาทไง
ใช่ใช่กลับ มันไอ้นี่อืม เออ มันต้องดูตัวเองเป็นหลัก
ใช่ มันอยากสอนเขาเพราะมันไปหลงความรู้มันอยากบอกคนนู้นคนนี้มันออกนอกแล้ว มันถึงเกิดเหตุการณ์ในสำนักผมมากมายที่ว่าหลงความรู้แล้วก็สุดท้ายก็แอนตี้อาจารย์ ว่าอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้พออาจารย์เตือนมันก็ไม่ฟังมันก็เถียงมันแถ รู้อยู่คนเดียวคนอื่นรู้แล้วเขาก็ให้ไปช่วยกันสอนต่อเอาอะไรไปสอนเพราะตอนแรกคุณมาหาผมคุณไม่รู้อะไรคุณก็โง่ๆเนี่ย แล้วคุณมายึดเอาความรู้เนี่ยแทนที่คุณจะเห็นความจริง
ใช่
ดันไปประมาท
ใช่
ผมก็ให้ปฏิญาณตนอยู่แล้วกับ แม้แต่คำปฏิญาณตนก็ ทำให้เป็นสารณะ เขาเรียกว่าเป็นออโต้ไม่ได้ไงคุณก็เลยกลายเป็นหลงกลับไปเหมือนเดิม ทีนี้เป็นพอหลงเข้าตามทางผมไม่ได้ทำลายไม่ได้ก็ไปหาช่องว่างอันนี้ว่างนะมันถูกจิตว่างไปฟังอย่างนี้ว่างไปหลงมโนมโนก็เรียนรู้ไปหมด จิตว่างมันไม่มีอะไรนี่คือความคิดผมหลงไปหมดเลย
อ่าใช่เพราะบางทีก็เปิดคลิปอื่นอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เออแค่อ่านนะอาจารย์ ไม่ใช่
มันจะรู้หรอกถ้ามโนเนี่ย มันสื่อถึงอาจารย์วิทย์แล้วนะมันไปฟังตรงอื่นเนี่ยมันเขาจะพูดแบบวนๆ คือเขาจะไม่จบอะ
ครับ
คือจะพูดแบบมันอธิบายสุดท้ายไม่ได้อะคือก็จะพูดเดี๋ยวก็ว่างจิตว่างเนี่ยแต่คือเรานู่นนี่นั่นพยายามที่จะให้มันเป็นตัวสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายไอ้ความที่บางคนไปฟังไปเห็นเออใช่เนาะ นู่นนี่นั่น แต่เอ๊ะมันก็ยัง
พออ้าปากถึงรู้เลย อ่า พอออกมาคำเดียว ไถไปเลย
คนถ้าไม่ไปสอนคนนะถ้าตั้งมั่นกับอาจารย์วิทย์นะฮะ
ครับ
คือปฏิญาณตนแล้วเป็นศิษย์แล้วถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ไปหลงกับความรู้นะมันจะทวนเข้าหาตัวเองหมดเลยนะ
ครับ
แต่อย่างเก่งมันก็ไปใช้ชีวิตทางโลกมันคิดว่ามันเข้าใจมันก็จะถูกโลกถล่มไง แต่ไอ้คนที่ไปอยากไปสอนคนเนี่ยมันจะเป็นตัณหาอยากสอนอยากเป็นเจ้าสำนักอยากเป็นอาจารย์ พอไปสอนปั๊บเดี๋ยวความรู้มันจะเข้ามาครอบมันจะกลับมาทวน มาเห็นตัวเองไม่ได้เลยเพราะความรู้มันครอบมันมีแต่รู้มันไปพูดกับคนนู้นคนนี้เขาเข้าใจตามอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นความคิดหมดเลย ทีนี้ก็ฟูเขายกยอสรรเสริญก็อยากสอนอยากสอนอยากสอนวนอยู่ในความรู้ตัวเองแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆจิบนู่นจิบอาจารย์นู่นอาจารย์นี่มาเป็นความรู้ของตัวเองหยิบสมมุติมาครอบงำตัวเองยิ่งสร้างความรู้ไปเรื่อยยิ่งหลงไปเรื่อยยิ่งหลงละเอียดไปเรื่อยหลงละเอียดไปเรื่อย
ใช่
แล้วก็ออกจากมันไม่ได้ออกจากองค์ธรรมตรงนั้นไม่ได้แต่ถ้าคนไป ไม่อยากสอนคนน่ะก็ไปใช้ชีวิตทั้งโลกคิดว่าตัวเองเข้าใจแล้วไม่ทวนต่อยังประมาทอยู่
ก็ใช่ยังประมาทนะอาจารย์
แล้วทีนี้ก็กลับไปเจอกระแสโลกบททดสอบกลับมาตีกลับมีเราเหมือนเดิมแต่คนพวกนี้เขาจะเริ่มสังเกตตัวเอง เพราะมันไม่ได้ไปสอนใครมันมีกรรมไงฮะมันไม่ติดกรรมกับใครไงมันก็กลับมาหาตัวเองเพราะมันไปเจอกระแสกรรมที่ต่อที่ส่งผลกลับมากับชีวิตทางโลกใช่ไหม คนนี้กระทบอ่ะสมัยกลับมามีเราวะมันก็เริ่มสงสัยก็กลับมาหาอาจารย์อาจารย์ก็สามารถที่จะหาวัคซีนฉีดให้ตรงนี้นะเธอยังประมาทตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทต้องฟังอาจารย์ไปจน มันเป็นออโต้จนพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม จนความประมาทนี้ปรากฏขึ้นมาเอง ไม่ต้องมานั่งหลอกตัวเองเราจะไม่ประมาท ถ้ามันไปถึงพร้อมแล้วมันจะไม่ประมาทในตัวมันเองมันคือมันเป็นมรรคผลนิพพานนะมันสมบูรณ์
ใช่
นะฮะสมบูรณ์บริสุทธิ์อะตรงนั้นน่ะมันเป็นของมันเองแล้วนะ
มันวิ่งไปด้วยกันนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่หลงโลกยังดีกว่าพอมาหาอาจารย์วิทย์หลง ไม่ใช่หลงโลกกลับไปใช้ชีวิตทางโลกแล้วเจอบททดสอบเจอวิบาก
ครับ
แล้วก็ ทำไม มันประมาทไงมันยังไม่สิ้นไงมันก็ค่อยๆสัญญากลับมาครอบอีก สัญญากรรมอ่ะ มันก็เริ่มมีตัวตนกลับขึ้นมาอีกก็นึกถึงอาจารย์ มีหลายคนลูกศิษย์ผมว่าทุกวันนี้ก็ไม่ประมาทไง ไม่ได้ไปออกไปสอนใครไงก็ไม่อยากสอนใครอยู่แล้วเพราะมันไม่สอนอะไรก็ไปใช้ชีวิตทางโลก มันก็มีผลกระทบกลับมาก็มาหาอาจารย์ก็จับพลิกจับพลิกจับพลิกกลับไป หมด นอกจากคนที่ออกไปสอนอยากคิดว่าตัวเองรู้แล้วเข้าใจแล้วอาจารย์รู้ได้กูก็รู้ได้ทำไมไม่ไปบอก ก็อาจารย์ตรัสรู้ไงอาจารย์เห็นวงจรแต่พวกเธอไม่ได้เห็นวงจรมัน เธอแค่มารู้ตามอาจารย์แล้วก็เข้าใจมโนไปอ่ะแล้วก็เสือกไปหลงกับความรู้ตรงเนี้ยเสร็จ สู้มันไม่ได้หรอกอย่าไปสู้กับตัวมโนเนี่ย จะไปยกตนเองว่าตัวเอง สอนคนได้นู่นนี่นั่นโอ้ยเข้าใจมันแค่เข้าใจ แต่มันยังไม่ลงใจมันยังทำลายสาวะไม่ได้มันแค่รู้แต่อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะบรรลุ อย่าคิดว่าตัวเองทำลายวงจรกิเลสได้เพราะมันต้องขัดเกลาไปเรื่อย อนุสัยในจิตเนี่ย มโนวิญญาณมันยังมีเยอะ เมื่อเปิดรังอวิชชาได้แล้วเนี่ยอย่าให้ตัณหาตัวนั้น องค์อยากไปยึดเอาความรู้อะที่อาจารย์พอเปิดอวิชชาอาจารย์เปิดอวิชชาให้แล้วเป็นวิชาเริ่มเป็นวิชาอ่อนๆขึ้นมาแล้วอาจารย์ก็จะยัดคำพูดลงไปใช่ไหม แทนที่จะได้รับน้ำมนต์อย่าไปยึดเอาคำพูดของอาจารย์แล้วทีนี้แทนที่จะลงไปหาตัณหาดับตัณหาดับอุปทานปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณอันนี้ตัณหา
มาเต็ม
มาเต็มเพราะไปหลงเอาความรู้ของอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ปรุงอ่ะอาจารย์เห็นวงจรอาจารย์แค่เหยียบมันหยิบมันมาใช้เฉยแต่พวกนั้นดันไปยึด ว่ามันเป็นจริงเป็นจังเป็นธรรมะมันไม่ใช่เลย คือสั่งสอนตัวมโนอย่างเดียวเพื่อให้พวกเธอไม่ประมาทเพื่อเข็นเข้าไปในรังมโนจนหลงปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณออกมา ไม่ได้ให้มายึด หยิบมาใช้เพื่อสั่งสอนมโนหน้าที่ของผมคือชี้ว่าเธอหลงอยู่ต่อให้เธอรู้ธรรมมากขนาดไหนอ่ะมันก็เป็นมายาจิตเป็นมโนวิญญาณหมดเลยมันอยู่ภายใต้อวิชชา ไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองรู้ อย่างนั้นสมัยพุทธกาลสารีบุตรโมคคัลลานะไม่มีใครเก่งกว่าพระเจ้าเขาก็แค่เอานำเอาสิ่งที่พระเจ้าชี้ทางสว่างเขาหลุดไปแล้ว เขาจบเขาก็ไม่ประมาทเขาก็เอาสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสั่งสอนเนี่ยไปอธิบายไปพูดต่อ ให้คนได้เห็นว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เขาไม่ได้หลงไงเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยวงจรตรงนั้นต้องกลับมาหาพระเจ้า เขาก็บอกว่าใครคืออาจารย์ของท่านตถาคต เธอเห็นแล้วใช่ไหมล่ะเธอรู้แล้วใช่ไหมแล้วยังไงต่อ สุดท้ายต้องไปหาตถาคต เพราะลูกศิษย์ผมมีหน้าที่แค่เผยแพร่ ช่วยอาจารย์สุดท้ายก็ต้องตัวสุดท้ายมันสอนกันไม่ได้แล้วสิ่งที่เราไปสอนเป็นคำพูดของอาจารย์ทั้งนั้นเลย แต่สอนให้คนเห็นว่ามันเป็นสมาธิมันเห็นถูกก่อนมันรู้ถูกก่อนเห็นถูกก่อนแบบนี้ก่อน คือมันเป็นคำพูดของอาจารย์แต่อาจารย์เนี่ยสิ่งที่อาจารย์หยิบมาพูดเนี่ยอาจารย์เอาเหยียบมันไว้อยู่แล้วไง ถ้าเธอไม่ไปหลงในสิ่งที่อาจารย์ปรุงแต่งขึ้นมาพูดเธอก็จะ ไม่ได้คุณครูบาอาจารย์อย่าไปตั้งตนถ้าไปหลงตรงสิ่งที่อาจารย์มันก็อยากตั้งตนแค่นั้นเองก็สุดท้ายแล้วเพราะเราก็ยังหาสิ่งนั้นมาตลอดชีวิต มาฟังอาจารย์มันถึงเก็ตถึงเคลียร์แล้วอาจารย์มาชี้ให้เห็น นึกออกไหมฮะไอ้จริงตอนเห็นตอนถ้าคนมันหลุดจริงๆมันพูดไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะ นึกออกไหมฮะถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมจะเห็นวงจรมันจะหยิบอุปมาตรงไหนอ่ะผมอุปมามาหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมไม่ได้มีความรู้แบบนั้นจริงๆนะคือผมเห็นกลไกผมก็หยิบมันขึ้นมาใช้เฉยๆแล้ว ใช้เสร็จผมก็ทิ้งไปแล้วผมก็เป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีคุณพิเศษอะไรหรอก แต่คนเหล่านั้นนะพอไปรู้ตรงนั้นน่ะพอไปเห็นตามผมมาเริ่มรู้ตามผมกลับประมาทไงไปยึดเอาความรู้อ่ะ ไปบอกคนนู้นคนนี้เขาสรรเสริญมา ไม่อาจารย์ไม่สำคัญละอยากละเกิดตัณหาละ ตัวเองจะเอาอะไรไปสอนเขาอะ ฮะ
ตอนที่อาจารย์พูดว่า หยิบตัวไหนขึ้นมาก็ได้นะแต่มันสามารถเรียบเรียงเข้ากันได้หมด
ใช่เพราะผมอยู่เหนือมันเป็นเห็นวงจรทั้งหมดแต่พวกนั้นมันไปยึดเอาผมไม่มีภาษาบอก
เออเข้าใจเลยอาจารย์เมื่อคืนทำมันไหลออกมาโอ้จริงจะหยิบหัวก็ได้จะหยิบท้ายของมันก่อนก็ได้
สัมพันธ์กันหมด
ใช่ใช่
จะแสดงแบบไหนก็ได้หยิบอะไรหยิบก้อนขี้หมาหยิบ
เออ
ใบไม้หยิบอะไร
ใช่อาจารย์
แตกฉานหมดเลยผมอ่ะ
มันนะมันกลับเข้ามา มันก็ว่ามันก็ ถ้าอาจารย์สมมติก็เป็นก้อนใช่ไหม ถ้าผมสมมติว่าอ่ะเป็นแผ่น มันกระเทาะแผ่นออกไปเลย
ใช่นั่นแหละ ถ้าคนไปยึดเอาส่วนที่ผมสมมุติขึ้นมาก็หลงไง
ใช่ใช่ใช่
ไปหลงรู้ในจุดนั้น ผมนึกบอกว่าเนี่ย ผมชี้วงจรผมเห็นวงจรพวกนี้ผมก็พูดพูดพูดไปเพื่อจะชี้ว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยยังหลงอยู่นะยังไม่เห็นความจริงแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
แต่พวกนั้นนะหลงยังไงก็รู้แล้วนี่นู่นนี่นั่นมันเป็นอย่างนี้ ที่หลงออกไปจากผมนะ ที่ไปตั้งตน มีเยอะแยะแล้วบางคนไม่ต้อง เข้ามาหาผมหรอกจำฟังผมแล้วก็ไปเป็นความรู้เป็นเวอร์ชั่นของตัวเอง
อืม
ไปหลงว่าส่วนนั้นแต่ยังไม่ได้เห็นความจริงว่า ไม่ที่มึงเอาไปยึดมาเนี่ยมันเป็นขยะ
แสดงว่าที่เขาบรรยายมาก็ ขยะทั้งนั้นเลย
แม้แต่เอาพุทธวจนะมาสอนคนก็เป็นขยะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
พระเจ้าบอกว่าตั้งแต่แรกว่าอย่ายึด
พระไตรปิฎกก็เหมือนกันอาจารย์เหมือนกันหมดเลย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่มันแค่สมมุติขึ้นมาภายหลังถ้าคนยังไม่ตรัสรู้ธรรมจะแนกแจกแจงไม่ได้ว่าอันไหนเป็นส่วนแก่นจริงๆหรือเป็นส่วนเปลือกที่เขาเขียนแต่งเติมมา
ใช่ใช่
แล้วผมบอกว่าแก่นน่ะที่พุทธประวัติที่พุทธเจ้าสอนองคุลิมานปัญจวัคคีย์ทั้งไม่รู้พูดอะไรแล้วเกิดความสว่างแต่ผมเข้าใจโมเมนต์นั้นผมสามารถ
เออใช่ใช่ใช่
หยิบจุดนั้นด้วยวิธีของผมอะแล้วก็ชี้ตรงให้คนเป็นเหมือนโกฏัญญะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเหมือนองคุลิมาน
ก็ องคุลิมานอาจจะมีอะไรมาก่อนแล้วก็ได้อาจารย์
ขอบคุณมาก ยังไม่หิวเลย
องคุลิมานก็จะมีอะไรแล้วมาก่อนก็ได้
ครับ ใช่
เพียงแต่
คือเขามีความดีแต่เขาโดนหลอก
เมื่อ อืม
อาจารย์เขาอะมีคนไปยุแยงตะแคงรั่วว่าองคุลิมานเรื่องเกี่ยวกับภรรยาเมียอะไรเนี่ยอาจารย์ก็เลยแม่งก็ยังหลงอยู่เนาะก็คิดไม่ดีก็เลยหาวิธีกำจัดองคุลิมาน เพราะองคุลิมานเนี่ยเป็นศิษย์รักศิษย์เอก
ครับ
แต่เมื่อโดนเป่าหูอะมันก็เลยคิดร้ายกับองคุลิมานแต่ว่าองคุลิมานเนี่ยรักอาจารย์ ไม่ได้มีคิดร้ายคิดอะไรก็เชื่ออาจารย์ อาจารย์องคุลิมานเขาเป็นคนตัวใหญ่ แล้วทีเนี้ยไม่มีใครสู้เขาได้หรอกเขา เก่งด้วยตัวใหญ่แล้วก็เก่ง ทีนี้ก็เลยหาวิธีกำจัดองคุลิมาลก็บอกออกอุบายว่าถ้าเธอไปตัดคน นิ้วคนได้ 1,000 คนแล้วเธอจะบรรลุธรรม
ตัดหนึ่ง
องคุลิมาลด้วยความรักอาจารย์เชื่อมั่นในอาจารย์อาจารย์สั่งไปทำอะไรก็ทำหมด ก็เลย หลงผิด ไปทำอย่างนั้นเพราะว่าอาจารย์ให้ไปทำอย่างนั้นเผื่อวันหนึ่งมึงทำอย่างนั้นเดี๋ยวทางการก็จับมึงฆ่าหรือเขาอาจจะฆ่ามึง
อืม อืม
แทนกูกูไม่ต้องทำอะไร
นึก
เป็นการกำจัดด้วย ความง่ายๆแต่พอองคุลิมาไปฆ่าคนมากเข้ามาเข้ามันบ้าไงมันเริ่มหลอน มันใจมันมุ่งเน้นที่จะเอาให้ถึงมันก็เริ่มหลอนมันฆ่าคนเยอะอะ ดีพุทธเจ้าไปโปรดพุทธเจ้าเห็นว่าจะไปฆ่าแม่พุทธเจ้าก็ได้ทราบกิตติศักดิ์ขององคุลิมาลมาพอสมควรว่าประวัติ ได้ยิงคนที่รู้จักเขาก็คงเล่ามานั่นแหละพุทธเจ้าก็ ในพุทธประวัตินะเขาเขียนมาอย่างนั้นว่าพุทธเจ้าไปโปรดองคุลิมาลว่าพระองค์มีฤทธิ์มีอะไรถึงปราบองคุลิมาลที่จริงไม่มีอะไรเลยพุทธเจ้าเป็นคนธรรมดาเขาฟันก็ตายห่า
ครับ
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ อย่างที่อาจารย์พูด
มนุษย์เราเนาะมันจะไม่มีคุณพิเศษอะไรปืนยิงก็ทะลุ
ตาย
ไม่มีรอดหรอกไม่มีใครหนีความตายได้โกงความตายได้ ต่อให้เก่งขนาดเดินบินได้เหมือนนกก็ตาย
ตาย
มนุษย์พัฒนายานอวกาศไปนอกโลกสุดท้ายก็ตาย ถูกไหมฮะหนีความตายไม่ได้ เพราะฉะนั้นอนิจจังอ่ะ ถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกข์สุขทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาไม่สามารถหายไปตราบใดที่เรายังมีขันธ์ห้า นะฮะ แต่ดับอุปทานได้ไหมแค่นั้นเอง อย่าหลงมันแล้วอ่ะอย่าหลงความรู้ก็แล้วกันความรู้มันเป็นของโลก นะฮะ ความรู้ทั้งหลายเนี่ยที่ผมหยิบออกมาก็หยิบของโลกหยิบที่มีในโลกในมนุษย์ทุกคนน่ะแค่มาชี้เห็นเฉยๆอย่าไปหลงยึด ว่าเป็นความรู้จริงๆ
ใช่
อย่างที่ผมบอกไงเอ้าตอนนี้มีอะไรฮือ ก็มันเหนือสมมุติเหนือภาษาสิ่งที่ผมชี้ ให้เห็นก่อนแล้วภาษาสมมุติชี้ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราต้องเกิดดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่ไปคิดเอามโนเอาไปรู้เอาไปเก็บเป็นความรู้เห็นแล้วทำลายเห็นแล้วทำลายเห็นแล้วทำลาย การทำลายของผมไม่ใช่ไปหาวิธีทำลายนะ
เห็นแล้วลืมเออไม่ใช่
ไม่เห็นแล้วเกิดปัญญาไงปัญญาทำลาย
พอปัญญา ขึ้นปั๊บ อันนั้นก็
เพราะว่าอาจารย์จะชี้จะไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเกิดปัญญาได้อาจารย์เอาปัญญายัดลงได้ ทุกขณะอาจารย์จะชี้จากที่เราไม่รู้จักแล้วสภาพธรรมมันเร็วใช่ไหม
ครับ
อุ้ยเราสามารถเข้าใจได้เห็นปุ๊บโอ้มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆไม่ได้มโนเอาหรือไม่ได้ไป
อ่า
จำเอาไปได้จำคำพูดของอาจารย์อาจารย์ชี้เห็นจริงๆเห็นสภาวะธรรมตรงนั้นเนี่ยเกิดดับ นี่ไงไม่ได้ไปรู้
ใช่
รู้มันรู้ของมันอยู่แล้วแหละรู้มันเป็นของโลก
อืม
นั่นแหละ ตรงนี้มันถึงสูงสุดไง มีดวงตาเห็นธรรมสูงสุดมันถึงจะทำลายอาสวะได้ทั้งหมดแล้วก็ทำความไม่ประมาทที่ถึงพร้อมตรงนี้เมื่อเกิดการเห็นเกิดญาณขึ้นมาแล้วพัฒนาญาณจนมันทำลายอาสวะทั้งหมด นะฮะเชื้อทั้งหมด รอบปัญญาจับนั่นแหละ มรรคเป็นมรรคในรอบของปัญญาเกิดขึ้นเป็นมรรค ทำให้มันเป็นผล นิพพาน คือความหมายมันเป็นแบบนั้นแต่มันไม่ได้เป็น
แสดงว่าอาจารย์ เหมือนกับเราเห็นอย่างเงี้ย เนี่ยนะเกิดปั๊บนะ
มันไม่มีภาษาบอกนะ
มันก็ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือสมมุติขึ้นมา ก็บอกว่า อ้าว มรรคแล้วเนี่ย ผลได้
มันทุกขณะแหละมันนิดเดียว
นี่ป่ะ ทุกขณะที่
ถ้าใครเกิดปัญญานะ
ทุกขณะที่เรา
แต่เราไม่ได้คิดเอาตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปใช้ความคิดกับมันอย่าไปทำความเข้าใจกับมันอันนั้นหลงเป็นองค์ความรู้ คือการเห็นเนี่ยมันไม่ได้เห็นด้วยเห็นตาเนี่ยมันเห็นอยู่
เห็นอยู่
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ตาปัญญามันเห็นอีกทีหนึ่ง
อ่า
เห็นกระบวนการ ทั้งหมดแต่การที่เราเห็นเราเดินเนี่ย ตาเห็นนู่นเห็นนี่หูได้ยินมันมีอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนอ่ะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มองเห็นทุกสิ่งทุกกลไกพวกนี้ทั้งหมดเลยแล้วเกิดปัญญา เขาเรียกว่าญาณอาสวัคยญาณมันต้องเกิดขึ้นเองไม่มีเจตนาไม่มีการคำนวณ แล้วคนไม่สามารถเข้าใจได้ตรงเนี้ย ถ้าฟังคลิปผมมันจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางนี้ มโนมันจะเรียนรู้ทุกอย่าง เรียนรู้ทั้งหมด มันจะรู้ทั้งหมดจนมันว่างจากตัวจากความรู้ทั้งหมด ความคิดทั้งหมดความสัญญาทั้งหมดเพราะมันเรียนรู้ทั้งหมดแต่ยังเหลือตัวมันเองถ้ามันไม่หลงไปอยากไปสอนคนเนี่ยไม่มีตัณหาในตัวมันเองเนี่ย ต้องมาหาอาจารย์มิตรอาจารย์จะชี้ให้มึงเห็นหมดมึงรู้หมด จนมึงเป็นธาตุมโนธาตุ มึงว่างจากความคิดจากความรู้ความคิดจากความจำจากอะไรแต่มันมีมึงอยู่มึงมีมึงรู้อยู่
อืมอืม
สุดท้ายแล้วตัวมึงอะคือตัวกิเลสเดี๋ยวกูจะชี้มึงเห็น ให้เห็นตัวมึงเองแล้วดับตัวอุปทานตรงนี้ไปแล้วมึงจะโง่เลย แต่ฉลาด ชีวิตทางโลกฉลาดหมดเลยแต่ทางธรรมเหมือนคนโง่โง่ทางธรรมที่เขาสอนกันนะแบบพระไตรปิฎกหรือแบบครูบาอาจารย์ต้องเดินต้องทำเนี่ยหมดเลยหายหมดจะเหลือแต่ธรรมชาติของตัวเอง
ไม่อยากจับไม่อยากอะไรของเขา
ไม่ขี้เกียจคิดวันๆน่ะ
<laughs> เบื่อมัน
ไม่อยากจะไปพูดไปสอนใครอะไรขนาดวันๆจะไปนู่นไปนี่ต้องมาดูขึ้นมาเลยผมอ่ะ ต้องใช้ต้องดิวมันขึ้นมาเพื่อว่า
ครับ
ไม่จืดชืดแค่นั้นเอง บางทีผมดื่มแอลกอฮอล์มันก็กระตุ้นเส้นเลือดมันก็ทำให้ไหลเวียนแล้วก็ทำให้ เกิดความร่าเริงรื่นเริงถ้ากินมากก็เกิดโทษ แค่นั้นเอง บางทีก็ไปเดี๋ยวไปตลาดนะได้กระตุ้นไปเห็นของนู่นซื้อนี่แค่นั้นเองกระตุ้น ส่วนที่เหลือชีวิตที่เหลือน่ะมันคุ้มค่าแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตาม สมรรถนะก็คือ วงจรชีวิตมันก็ค่อยเปลี่ยนไปของมันเองนี่คือธรรมชาติจะไปฝืนทำไมฝืนกฎธรรมชาติทำไม ในเมื่อช่วงชีวิตมันเป็นของมันอย่างนั้นเป็นเด็กก็เล่นของเล่นโตขึ้นมาก็จีบสาวจีบหนุ่ม พอมีครอบครัวก็แต่งงานก็ดูแลครอบครัวถูกไหม ทำงานหาเงินว่าลูกโตส่งลูกเรียนลูกเรียนจบแล้วก็เกษียณ ชีวิตก็หลังจากนั้นไปอะไร ค่อยออกกำลังกายเล็กน้อยสุดท้ายก็ป่วยตายแค่นั้นแหละวงจรชีวิตแล้วจะไปฝืนกฎธรรมชาติทำไมอยู่ในช่วงไหนมันยังอยู่แบบไหนแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงนั้นแบบนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเอง วงจรชีวิตอ่ะมันไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดกาลนี่ คนเรามันมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
ค
ตามประสบการณ์
ตามวัย ตามวัยตามประสบการณ์
ตามวัยตามประสบการณ์ความนิ่งเฉยมันปรากฏขึ้นมาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วอย่าไปทำอะไรกับมัน นะฮะนี่คือต้องเข้าใจไงถ้าเข้าใจทางโลกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ทางธรรมสำเร็จแล้วจะเข้าใจทางโลกโอ้มันก็ไม่มีแบ่งแยกไงใครจะเป็นยังไงก็ช่างแม่งฮะ ถูกไหมล่ะฮะ แล้วไอ้วงจรตัวนี้บางคนก็รู้นะแต่สอนคนไม่ได้เขาก็เงียบๆไปไอ้พวกเห่าหอนในโซเชียลเนี่ย มันก็ว่าโอ๊ยมันก็รู้นู่นมึงยังรู้ไม่จริงหรอกถ้ามึงแน่จริงมึงต้องสอนคนมึงต้องชี้ให้คนหลุดพ้นได้เหมือนพระเจ้าอ่ะลูกศิษย์ไปฟังพระเจ้าแม่งก็เข้าใจกันรู้หมดอ่ะ มึงไปยึดเอาความรู้มึงคิดว่ามึงแน่ แต่การที่จะชี้ให้คนหลุดพ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของพระเจ้าและอาจารย์วิทย์ ในยุคนี้นะเพราะฉะนั้นผมมีดีแค่ตรงเนี้ย ไอ้รู้ก็ใครพระอรหันต์ก็รู้เหมือนกันหมดแหละ
เหมือนกันทุกคน
แต่ผมมีดี ตรงที่ผมตรัสรู้ ในองค์ธรรมพระเจ้ามาชี้ทางให้คนหลุดพ้นได้มากมายก่ายกองเลยส่วนหลงไปก็มากมายก่ายกอง นะฮะก็เขาโคขนโคเนาะ เราไม่สามารถช่วยใครได้ทุกคนนะเขาอยู่ที่ตัวเขาด้วย นะเราแค่เตือนอย่าประมาท ถูกไหมฮะโอเคเดี๋ยวเรามาปฏิญาณตน เป็นศิษย์อาจารย์วิทย์นะฮะ